สวัสดีครับผมบ่าวโจ YouTube Channel ครับมื้อนี้บ่าวโจจะพามาชมราคาควายงามของพ่อแก่นเด้อครับเด้ออยู่บ้านหนองสลาน้ำบักเฟียงครับผม ด้านหลังบ่าวโจก็จะเป็นภูเก่าครับผมบรรยากาศเด้อครับครับ แต่ตอนนี้ก็จะแล้งเนี่ยครับผม มันแล้งแล้วครับ ผมแล้งแล้ว เอฟ ซี ครับผม มื้อนี้ก็ตรงกับวันที่แปดเด้อครับเด้อแปดมกราคมสองพันร้อยหกสิบห้าครับผม ผู้ใดเข้ามาลบผู้ใดเข้ามารับชมครับผมช่องของบ่าวโจก็ขอให้มีความสุขทุกคนนะครับเด้อ ขอให้ค้าขายร่ำรวยครับผม ผู้ใดค้าขายอยู่ก็ได้ครับผมเดี๋ยวไปสอบถามน้ำกันครับผมไปเลยครับ นี่นะครับผมสวัสดีครับพ่อแก่นครับ
ครับสวัสดีครับบ่าวโจครับสวัสดีปีใหม่ครับ
ครับผมสวัสดีปีใหม่พ่อ
แฟนควายงามทุกคนครับมาเปิดราคาควาย หน้าคอกพญาแกนปิ อยู่บ้านหนองสลาตำบลนาเฟียงอำเภอเมืองหนองบัวลำพูครับ
ตัวนี้เป็นสายเลือดมาใส่คุณพ่อ
เพชรอุดรครับ
สายเลือดเพชรอุดร ได้ลูกมาจากตัวแล้วครับผม
ลูกตัวสามค่าท้องแล้วครับ
ตัวที่สามขาทองนะครับเนาะ
มันทับหัวสะพานรอบนึง
รอบหนึ่งหรือเดือนหนึ่ง
เดือนหนึงนะครับ
ผสมมาวันที่หก
ครับ ได้เดือนพอดี
ครับมื้อนี้วันที่ที่แปดแล้วเนาะครับผม
แปด
ได้เดือนกับอีกบ่กี่มือครับผม เอฟ ซี ครับผมทับของแก้วขวัญนะครับมีใบมีหลอดพร้อม
มีใบมีหลอดครับ
นี่ครับเบิ้งบันไทยเด้อครับเด้อสายเลือดเพชรอุดร
ครับ
ควาย นี่ครับผม บันท้ายดีครับผมหางสีทองนมสีเต้าเด้อครับเด้อ ผู้ใดสนใจก็กิ้งกลางสอบถามพ่อแก่นได้ครับผม
ครับ
แม่นี่ซื้อไว้จังไหนคุณพ่อ
น้องไหมครับน้องไหม
น้องใหม่เด้อครับเด้อเป็นสายเลือดเพชรอุดรปลายหูดำโอ้ปลายหูอันฟ้อนล้ำเด้อครับเด้อ นี่ครับผม นี่ครับเบื้องด้านหน้าครับผม มาหาหลังนี่ครับบันท้ายท้ายเปิดดี
ครับ
เงาหางไง ผู้ใดสนใจก็กิ้งกลางสอบถามพ่อแก่นได้เด้อครับเด้อเอาเบอร์โทรศัพท์ด้วยคุณพ่อ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์ห้าแปดศูนย์
ศูนย์ห้าแปดศูนย์
เก้าหกเจ็ด
เก้าหกเจ็ดเด้อครับเด้อ
ครับพ่อแกนน้องสลาครับ
พ่อแก่นหนองสลา ตัวนี้พ่อจะเปิดราคาเท่าไหร่พ่อ
แสน สองหมื่นสามพัน
แสนสองหมื่นสามพันนะครับเด้อ ผสมแก้วขวนพานรอบพานเดือนหนึ่งเลยนะครับ
เดือนหนึ่งครับ
ผสมวันที่หก เดือนก่อนนะครับเนาะ
ครับ หกธันวา
ปีกายนี่ครับผม ครับผมมาฮอดเดือนนี้ก็คือได้เดือนหนึ่งมีใบมีหลอดพร้อมด้วยครับเด้อ
ใบไม่หลอดครับ
แต่ว่าใบที่เทียงนาบุญครับบ่ได้เอาลงมานำ
อยู่ เลี้ยงอยู่เชียงหน้าครับบ่ได้ลง
บันไทยเปิดดีนะครับ เอฟ ซี ครับผมผู้ใดสนใจ ก็มารอรุ่นนะครับเด้อได้เดือนหนึงแล้วครับผม มารอไปครับผมผู้ใดสนใจก็มาชมตัวจริงได้ ควายดอนนะครับเด้อควายดอน
ดอนครับ
กะมีจุดดำกะธรรมดานะครับเด้อ
ดอนบักทั่วแหละครับ
เล็บแข้งเล็บขา เล็บแข้งเล็บขาครับผม
เล็บแข้งเล็บขาดีครับ
ผู้ใดสนใจก็มาชมตัวจริงได้
ครับมาส้มตัวจริงก็ได้
ราคานี่ต่อรองได้บ่คุณพ่อ
ต่อรองเลยครับ
ต่อรองได้เลยครับเบื้องหน้าเบื้องตาเด้อครับเด้อหันหน้ามาพี่นะพ่อ นี่ครับผม นี่นะครับผม ซื้อว่าน้องไม้เด้อครับเด้อสายเลือดเพชรอุดร
น้องใหม่
พ่อหันหน้ามาพี่นะพ่อนั่นเออนี่ครับผม
ครับมันฆ่าหลานหน่อยหลานหน่อยออกคลิปน้ำ
ยก ขาหลานหน่อยเด้อครับเด้อ ได้หลานไหมบ่ครับ
หลานไม่ครับหลานมาไม่พอดเพื่อนร่วงร่วงเพื่อนเพื่อนเพื่อนเออคักนี่หลานสาว
พวก ครับผม นี่เด้อครับเด้อผู้ใด เอฟ ซี ครับสนใจก็มาชมตัวจริงได้คมต่อไปครับผม
ต่อไปครับ
นี่ครับผมลูกตัวนี้เป็นลูกของพ่อได้พ่อ
ลูกเก้าเจริญครับมีใบมีหลอด
ลูกเก้าเจริญมีใบมีหลอดพร้อมด้วยครับ เอฟ ซี ครับผม ท่านใดสนใจครับผม
ครับ
ควายได้จักเดือนแล้วพ่อนี่
กล้วยได้ปีกว่าครับ
ได้ปีกว่าเด้อครับเด้อ
ปีหน่อยๆนี่ละพอน้องมันจะออกอยู่เดือนนี่ละ
ปีนี้หน่อยครับผม แล้วก็มาชมแม่นี่ครับผม
อันนั้นก็ที่เขาปี
แม่นี่เป็นสายเลือดมาใส่คุณพ่อ
เพชรอุดรครับ
สายเลือดเพชรอุดรเด้อครับเด้อนี่ครับเบื้องหน้าเบื้องตาครับผมความสูงบ่หลายเนาะพ่อเนาะ
บ่บ่บ่หลายหรอกครับ
ความสูง
ในท้องมันทับเขาดินครับจะออกเดือนนี้แหละครับ
อยู่ในท้องทับเจ้าเขาดิน
สิบกว่าไปหาสิ้นเดือนนี่แหละครับ
แต่ว่าแม่นี่ก็ ความสูงประมาณเท่าไหร่พ่อร้อยสามสิบเท่าไหร่
ร้อยสามหก
ร้อยสามสิบหกเด้อครับเด้อ
ครับ
ตัวนี้ครับลูกเก้าเจริญมีใบมีหลอดพร้อมตัวเมีย
ครับมีใบมีหลอดแม่ก็มีใบครับ
แข้งขาลูกดีนะครับเด้อ
ผสมโตครับ
เอฟ ซี ครับผม เบิ้งบันท้ายครับผม เบิ้งบันท้ายแม่สิออกลูกเดือนใดพ่อเนี่ย
เดือนนี้แหละครับวันที่ยี่สิบกว่านี่แหละในใบ
ในใบเนี่ย
ครับ ลูกสาวเป็นของเก้าเจริญ
ลูกสาวนี่เก้าเจริญนะครับเด้อ
ครับ แม่นจะออกเดือนนี้แหละครับ
ทับเจ้าเขาดินของ
เออเนี่ยมีโคมตัว
ลูกทุ่งฟาร์ม
ตัวที่สามครับอยู่ในท้อง
ผสมกิ่งแม่นบ่
ครับผสมจริงโคมตัว ของเสียเยี่ยวนี่
ของเสียเยียวนะครับลูกทุ่งฟาร์มนะครับเด้อ
ล้นคุณ
นี่ครับผมเป็นสายเลือดเพชรอุดรนะครับเด้อ นี่ครับผมปลายหูดำฟ้อนล้ำครับผม ผู้ใดสนใจก็มาชมตัวจริงได้ อ่างไง เปิดราคาเท่าไหร่คุณพ่อ
สามแสน หกหมื่นห้าพัน
สามแสนหกหมื่นห้าพัน
ครับ
ราคานี่เขาต่อรองได้บ่นี่
ต่อรองเลยครับ
ต่อรองได้เด้อครับเด้อสาม
มันซื้อไปเดี๋ยวนี้สิได้กินน่องไหมไหม
นี่ครับผมผู้ใดอยากกินน่อง ผู้ใดอยากกินน่องของอ่า อิหยังเกาะซื้อพ่อ
ฮะเขาดินเขาดิน
เจ้าเขาดินเออ
ครับครับ
นี่ครับผม
ท่านเขาเฮ็ดใบตอง
ผู้ใดอยากกินน่องของเจ้าเขาดินนะครับเด้อ
เฮ็ดตองเพื่อกิน
ที่ออกลูกแล้วครับผมอ่างไงคักแล้ว
ออกนี่แหละเขานัดวันที่ยี่สิบกว่านี่เดือนนี่
นี่ครับผม ในใบนะวันที่ยี่สิบกว่าเด้อครับเด้อสนใจกะ สามแสนหกหมื่นมันบ่
ครับสามแสนหกหมื่นห้าพัน
นะครับผมเอาเบอร์โทรศัพท์อีกเนี่ยคุณพ่อ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์ห้าแปดศูนย์
ศูนย์ห้าแปดศูนย์
เก้าหกเจ็ด
เก้าหกเจ็ด
พอแกนน้องสลาครับ
พ่อแก่นน้องสลาเด้อครับเด้อ
ครับไปมีไป
มีอีกบ่คุณพ่อ
บ่ครับมีซ้อนนี่ละ
นี่ครับผมมีเท่านี้นะพ่อเนาะผู้ใดสนใจก็มาชมตัวจริงเด้อครับเด้อ
ไม้สามตัว มีหลายโยมขายสามตัวพ่อ ตัวสี่ในท้อง มีพันธุ์ไป
ข้าท่านกับเท่านี้แหละคุณพ่อ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ กดกระดิ่งกด subscribe กดติดตามให้บ่าวโจนี่นะครับเด้อสิหาคลิปใหม่ๆมา FC หรือแฟนคลับได้รับชมสวัสดีครับ